คุบงัวน้อยครับ ตัวที่สองครับ มือเดียวกันครับ ถ้าใหญ่กว่านี้จะสนยากครับ โดยหมอมืออาชีพครับ สนเองบ่ได้หรอกครับ ครับ ให้หมอเพิ่นมาสนให้ โดยหมอมืออาชีพ สนเองนี่ย้านมันตื้นครับ เลยต้องให้หมอ มาสนให้ครับ สนไว้ครับ ใหญ่จักหน่อยสิสนยากครับ ต้องสนไว้ แล้วงัวก็จะเป็นควายครับ เทิงผสมเทิงสนเขาครับมื้อนี้ สี่ตัว สนใจให้หมอไปสนให้ครับ ติดต่อได้ครับ บริการถึงที่ สนเขางัว สนตะพาย เสร็จไปแล้วตัวหนึ่งครับ ตัวที่สอง